สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไก่อบฟางกัน ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ อันนี้ก็งุ้มปิดลง อันนี้เขาขุดหลุมไว้แล้วเนาะ งุ้มปิดลง ไก่ก็ใส่แล้ว งุ้มปีบ ดินโปะ หนึ่ง สอง สาม อย่านะ อย่าไหม้นะ <laughs> ตัวอ้วน ลุ้นหนักมาก มาค่ะ แทนแทนแทน <laughs> เรียบร้อย โอ้ยมันไหม้อ่ะ <laughs> แล้วอันข้างล่างก็ไม่โดนไฟ ไม่เป็นไรก็กินข้างบนก็ได้
เห็นไหม ว่าแล้วเราฝัง
สรุปไก่ไหม้นะคะ ไหนดูหน่อย ว้าว ข้างล่างไม่สุกข้างบนไหม้ ไม่รู้ ไป เดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ
ถ้าชื่นชอบคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Story Warp ด้วยนะครับ
กับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
แคปชั่นอะไร ไก่ไหม้ ไก่อบฟาง
ไก่ไม่ไหม้ ไก่ไม่ไหม้นะเนี่ย
<laughs>
บอกแล้วว่าเอาแบบไม่ไหม้
ไปค่ะ กินข้างบนก็ได้เนาะ กินได้อยู่นะคะ เข้ามาในไฟแล้วอร่อย
พอดีเลย ดูดิ สุก
ไหน
ว้าว เออบ่แดงเด้อ บอกเลยเซียนเห็ด
เออ น่ากินน่ะ